ไอ้นี่ไอ้คนบ้าอะไรไม่รู้ไปฟันก็ต้องยุให้ฟันด้วย
คุณ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเหลือฉันเอาไว้หากแม้ว่าไม่ได้คุณช่วยฉันต้องแย่แน่ๆเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไอ้ผมสงสัยมากเลยอันนี้ เงินพระป่าเหรอ
ใช่จ้ะ
โอ้
ที่วัดน่ะก็จัดงานประจำปีแล้วก็มีรำวงด้วยแต่
เจ้าขาอยู่ไหนลูก
หลายพันเลย
ระหว่างที่มีรำวงเนี่ย
เจ้าขาอยู่ไหน
ไอ้ผู้ชายทั้งสามคนน่ะมาไล่ฉุดฉันมา
ด้วยความเป็นห่วงลูกสาวครับ
ตายแล้ว
สองผัวเมียจึงได้วิ่งตามมาครับ
ใครมา
ลูกแม่
เดี๋ยวมานี่
คุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้ว โจรใช่ไหมนะลูก คุณ
ไปจับตัวเลย
คุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่กำลังเข้าใจผิดแล้วนะคะผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนดีเขามาช่วยเหลือลูกเอาไว้ค่ะ
โอ้ถอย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  อย่าวิ่งวิ่งอย่าเมื่อกี้ใหม่ที่ชอบ
ไม่เล่นหลายงานลืมดาบซะแล้วโก
เดี๋ยวก่อนผมไม่เป็นคนดี
นี่ ใครเนี่ยเป็นใครเนี่ย
เป็นคนดี
คนดี
เป็นคนดีหมายความว่ายังไง
มาช่วยลูกเราเอาไว้ไงคะคุณพี่
แล้วผมเห็นใครไม่รู้ว่าฉุดผู้หญิงมาแล้วก็เงินพระป่าด้วยผมช่วยเอาไว้
อ๋อเอ็งเป็นคนช่วย
ครับ
ช่วยเหลือลูกสาวข้าเอาไว้พร้อมด้วยเงินพระป่าเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับผมใช่ครับ
อ๋อเป็นคนดี
เพราะฉะนั้นคุณพ่อ
ผมพี่เข้าใจผิด
วางมีดได้แล้วนะคะ
วางมีดก่อนแล้วค่อยคุยกันก็แล้วกันนะเออ
ครับวางไปเลยอ่ะ
ถ้าตกลงวางมีดแล้วเพราะฉะนั้นปล่อยตัวลูกสาวเข้ามาได้แล้ว
ปล่อยปล่อยแล้วปล่อยปล่อยแล้ว
กลัวแล้วนะ
แต่กูว่ามึงแน่เลยที่เป็นคน
แหมพอหยิบดาบได้มึงหยิบหลายรอบจัง ไม่เป็นคนดี
เป็นคนดีจริงๆเหรอเนี่ย
จริงๆครับ ไม่ใช่คนไม่ดี
ปลอดภัยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลอดภัยค่ะคุณแม่
เป็นคนดีแน่ๆนะขอบใจมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอ็งนั่งลงก่อน
ฮะ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งคุยกันก่อน
แม่ห่วงแทบแย่เลยรู้ไหม
เออผมนั่งไว้กัน
เออ